สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ได้แกงผักขี้เหล็กครับแม่นิ่มเฮ็ดให้กิน
แกงขี้เหล็กใส่หนังเอาพี่ข้าว
แซ่บๆครับ ข้าวเหนียว
เหนียวฮ้อนๆเลย จับเอา ลุยบัดนี้เฮา
มาแซ่บๆกันครับ
มาครับ คำใหญ่ๆกันนะเป็นไง
หนังนุ่มมากเลย บ่มีแข็ง
แซ่บ หนังบ่ได้เผาเองดอกหนังซื้อเขามาแต่ก็นุ่มดีเนาะ
ครับ
สอนสดเลย
มีลูกโดดพร้อม บ่กล้ากินดอก เผ็ด
มันอ่อนบ่เผ็ดดอก พ่อชิม
พ่อก็กัด
กัดเบิด
อ๋อแม่ว่าพ่อกัดเกิน
เจ้าถิ่น วัน ได้กินมาแล้วเด้
มาคือมื้อ
แม่น มื้อนี้อากาศดีเนาะเฟรมเนาะ
ครับฝนตก
เมื่อวานนี่โอ้ย
ร้อน
ฮ้อนแท้ๆฮ้อน ตาย
มื้อนี้ยังดีอยู่
ครึ้มฝน
ฝน เหมาะแก่การเฮ็ดเวียก
<laughs> แม่น มึนๆเด้เมื่อวันไล่ก็บ่ไป
ไป มาคือเก่า
สดเลยเฟรมสดเลย หนัง อืด เบิ่งหอมแดงกำกันนะ คือบ่ เข้ากันบ่ หอม แกงใส่ ผักบัว ต้นหอมมันเนาะ
ครับ
ครับอย่างก่อน หมักแข้งนะ
อื้อหือ
ใช่หมักแข้ง
กลิ่นหอมแดงฟุ้งเลยอะ
เหรอ <laughs> ที่พ่อกินบ่
ครับ พ่อว่าปุ๊บฟุ้งเลย
<laughs> กินแห้ง เสียงฝนมาแล้วมันเนี่ย เห็นบ่
แม่นอยู่บ่
ตกซ้ำนี่แหละกำลังพอดี
เพื่อนไม่ค่อยอยากให้มันตกแห้งหรอก
แม่น
อยากให้มันตกพอเย็นๆซื่อ
ตกแห้งอะมันโอ้ ไปทางไหนก็ลำบาก เสียงรถไถเขาเจ้า มันลงไถนาตัว
ไผนะ ยังได้ก็ เกี่ยวข้าว ไวมาก คราวเดียวหนึ่ง
แป๊บแป๊บเดียวนะ วันละเฟรมเปิดเทอมมื้อที่ใดกัน
วันที่เท่าไหร่ก่อน
16บ่หรือที่ใด16นั่นแหละ
16แล้ว
16เปิดเทอม สิขึ้นป.6 แล้วบัดนี้
อืม
เป็นบ่าวแล้ว <laughs> ขึ้นป.6
ตอนนั้นยังอยู่ป.4 เลย
แป๊บเดียวสิขึ้นป.6 แล้ว สิใหญ่ก็พอแล้ว
สูงเพียงไหล่พอละ
แซ่บเลย สดอย่างเดียว ฝีมือบ่ตกเลยมันนี่แซ่บเนาะ
ครับ
เฮ็ดหยังมันก็แซ่บนั่นแหละ
บ่มีหยังบ่เคยแซ่บ
<laughs> แซ่บตลอดเนาะ
กินน้ำก่อน อืม ต้องถือลูกโดด
เหรอ <laughs> เผ็ดบ่
บ่ปานใด มันน่าแหละยำไปยำมาคือเป็นคือยังขวดบักพริก
หนัง มาแข่งนี่แซ่บ มาแข่งมาแข่งเลย มาแข่ง หมกก็แซ่บเลย หมกผักขี้เหล็ก หมกใส่ไข่ใส่หมูอะ หนังหมูแซ่บเหมือนกัน
มันคือบ่เคยได้ยินเลย
ทางบ้านพ่อย่าน่ะหมกอะ
บ่
หมกใส่ไข่นำ หนัง
โอ้ย
หลุดมือบ่
มันโดน ตอนแรกก็คิดว่าหนังเบิดแล้วนี่เนี่ย ได้เห็นอีกสองตอน
เนี่ย แซ่บแซ่บแท้ ลูกโดดมันก็นะ ควันออกหูเลยบ่นี่
เผ็ด
<laughs> มันแก่
แม่ใส่หน่วยเกมผม <laughs> พอเลยว่ามีหน่วยอ่อนว่ะ
ของแท้เลย
เผ็ดของแท้
เอาสดเอา เผ็ดแท้ๆ ของแท้เลยเฟ้ม โอ้โถเผ็ด
เพื่อนพ่อ อิ่มพอดี
แซ่บแท้ ยังบัน ฮะไอ้เฟรมปิดคลิปบัดนี้
ครับ สิไปแล้วครับ
แซ่บ
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องเฟรมแล้วก็พ่อนิดนำแน่นะครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ